สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่อำเภอไผ่สาลี ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบห้าอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็จังหวัดลพบุรีนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ระยะทางห่างจากนครสวรรค์เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ โลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง ไปดูเลย ที่แรกนะครับเราพามาอยู่ที่เมืองเก่าเวสาลี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงโบราณสถานนะครับ จากการสำรวจของกรมศิลปากรพบว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เดี๋ยวข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
เมืองเก่าเวสาลีนั้น น่าจะมีชุมชนมาตั้งหลักแหล่งมานานแล้วตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย และได้พัฒนาสู่การเป็นชุมชนคูน้ำขั้นดินในสมัยทวารวดี ครั้นในสมัยละโว้ เมืองเวสาลีก็เคยเป็นเมืองหน้าด่านเล็กๆในสมัยนั้น โดยปรากฏหลักฐานซากวัตถุโบราณต่างๆ เช่น พระปรางค์ หอสมุด และพระพุทธรูปขอมโบราณ ราว พอศหนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย อันเป็นช่วงเวลาที่ขอมเรืองอำนาจในแคว้นสุวรรณภูมิ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดสะทะเล ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวอำเภอไผ่สาลี เพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อดำ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือมากของชาวอำเภอไผ่สาลี เพราะเชื่อว่าใครมาขอสิ่งใดแล้วสมปรารถนา ก็จะนำวงแคนมาลำแก้บนนะเหมือนที่เราเห็น เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันครับ หลวงพ่อดำวัดสะทะเล เป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาวอำเภอไผ่สาลี ประดิษฐานอยู่ที่ณวิหารจักรฟ้า อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ กรมศิลปากรได้สันนิษฐานว่า หลวงพ่อดำวัดสะทะเลน่าจะสร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัย ชาวบ้านในชุมชน ให้ความศรัทธาหลวงพ่อดำกันอย่างเต็มเปี่ยม ในความศักดิ์สิทธิ์ใครมากราบไหว้ขออะไรก็จะได้สิ่งนั้น สมความปรารถนาทุกวันจึงมีชาวบ้านพากันมารำวงแก้บน รอบพระพุทธรูปหลวงพ่อดำอยู่เป็นประจำ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สวนรุกขชาติร้อยปีไผ่สาลีนะครับ หรือน้ำตกทรัพย์สมบูรณ์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกที่หนึ่งที่สำคัญของอำเภอไผ่สาลีนะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับเรามาในช่วงของต้นฤดูฝนนะครับ อาจจะไม่มีน้ำให้เราดูนะครับ แต่จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ไป
น้ำตกซับสมบูรณ์ เป็นน้ำตกขนาดกลาง มีความสวยงามแฝงอยู่ท่ามกลางแมกไม้ เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาตามร่องเขาโลมนาง โดยมีต้นน้ำลำธารมาจากขุนน้ำตก และส่วนหนึ่งมาจากต้นน้ำเทือกเขาสอยดาว ลักษณะน้ำตกมีจำนวน เจ็ด ชั้น เป็นขนาดใหญ่ สี่ ชั้น และเป็นแก่งเล็กๆ สาม ชั้น แต่ละชั้นมีความสวยงามแตกต่างกันไป ในช่วงฤดูฝนของทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมน้ำตกจำนวนมาก ซึ่งจะมีช่วงระยะเวลาการท่องเที่ยวในแต่ละปีประมาณ สามถึงสี่ เดือน ปัจจุบันได้จัดทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติตามเส้นทางน้ำตก เพื่อให้ได้รับรู้ความรู้ทางพฤกษศาสตร์ป่าไม้
ครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับน้ำตกทรัพย์สมบูรณ์เนี่ยมีน้ำตกให้เรา ได้ชมกันถึงถึงเจ็ดชั้นนะครับแต่ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของที่น้ำน้อยนะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะพาขึ้นไปดูได้นะครับถ้ามีโอกาสหน้านะครับเราจะพาขึ้นไปดูถึงชั้นเจ็ดได้เลยนะครับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ